นี่ค่ะ มื้อนี้ได้มีโอกาสมาตลาดสมเด็จค่ะ อำเภอสมเด็จ มาดูของแปลกๆ มาไกลนิดนึง เห็ดหยังนี่แม่
เห็ดโคนน้อย
เห็ดโคนน้อย
จ้า กระทงละ 20 สามกระทง 50
กระทงละ 20 เห็ดโคนน้อยว่าซั่น เห็ดโคนน้อย กระทงละ 20
มันเป็นเห็ดไอ้ขี้มันขี้อ้อยเนี่ย
อ๋อ อ๋อ ประมาณนั้น อ๋อ เดี๋ยวเบิ่งก่อนจ้ะ ขาออก ขาออกค่ะ เดี๋ยวมาเอา จ้ะ มีเยอะแยะ ดูมาชม <laughs> หมากม่อนก็หลาย <laughs> ถาดเท่าใดล่ะจ๊ะเนี่ย ถาดละ 50 อ๋อ เดี๋ยวออกมาเอาค่ะ เพราะว่ารถจอดอยู่เนี่ยจ้ะ จ้ะ เยอะแยะ ตลาดสมเด็จ
อันนี้แมงแคงค่ะ แมงแคง
ดังดีครับเธอเนาะ
จักจั่นกับแมงแคง ของป่า ของป่า หนังหมู ขาหมู เอ้ย ขาวัว เยอะแยะ ปลาก็มี ปลาช่อน ดอกกระเจียว ยายรอน เขียด เขียดน้อยค่ะ เขียดอีโม่บ่นี่แม่ เขียดน้อย เยอะแยะ เดินชมเรื่อยๆ ค่ะ ชมตลาดเรื่อยๆ เขือเทศ มะพริก มะเขือ มีเยอะ นี่ก็ปลา <laughs> จ้า
งาม 20 บาท มันเข้าซื้อ
เยอะ
มันร้านว่างเปล่าเตรียมขึ้นร้าน
ฮะ มีขี้กระปอมพร้อม มี
ได้จักโตแล้วนี่
ถุงจักบาทล่ะจ๊ะ
ร้อย
อืม
อ้าวไปไกล
ถุงละ100
วันละ10 บาทแม่ เห็นยังมากก็ซื้อตัว
ของป่า
จักอยู่อ่านได้กำไรก็เอาอ่านบ่ได้
ขี้กระปอมอันนี้แมงดา แมงดาโตจักบาทเนี่ยค่ะ เอาโตหอมๆให้นะสักสองโตเนี่ยค่ะ ซื้อแมงดาแล้วนะคะเอาแมงดาไปเฮ็ดแจ่ว แมงดาหน้ามันบ่ค่ะ ตัวหอมๆ ได้แล้วแมงดา ไข่มดแดงยายมาขายไข่มดแดง หมกเท่าใดล่ะแพทนะ
50จ้ะพี่น้อง
อ๋อ ซุมื้อนี้มันก็บ่มีแล้วเนาะ20มีแต่ของยายตุ๋ยนั่นล่ะ
บ่แบบว่าอั่นบ่ได้อั่น อัดน้ำแข็งมาคือเขาเจ้าแหม
อ๋อ เป็นสดๆ อ๋อได้ดอกกระเจียวเนาะ ข้าวโพดถุง20มีเยอะแยะ เน้นมาเบิ่งของป่าค่ะแถวนี้มาไกลนิดนึง มาไกลจากบ้านเจ้าของนิดนึง เพื่อมาดูของป่า ไข่มดแดง มาอีกโซนค่ะ โซนนี้มาเบิ่ง ปิ้งปลารส <laughs> ไม่เท่าใดละแม่ปิ้งปลารส อ๋อ
ผมบ่อยู่เดี๋ยวนี้ผมไปร้านเสื้อผ้าอยู่
สวัสดีค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่ไปตลาดมาแล้วนะคะ ลมก็จะมา แนะนำแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีเนี่ยค่ะ พริก ตะไคร้ กระเทียม หอมแดงนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องแกงนะคะ พริกเครื่องแกงที่เอาไว้สำหรับโขลกนะคะ แล้วลมก็จะใส่ตัวปลาแห้งทอด โขลกรวมกันลงไปด้วย เพื่อให้น้ำซุป น้ำแกง จะเข้มข้นขึ้นนะคะ แล้วก็มีไข่มดแดงนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเห็ดโคนน้อย ที่ไปตลาดมานะคะ แล้วก็จะมีผักหวานนะคะ น้ำปลาร้าแล้วก็กะปิค่ะ น้ำปลา แล้วก็ชูรส เนี่ยค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องเอา เครื่องแกงตรงนี้นะคะ มาโขลกก่อน ก็ใส่พริก ใส่พริก ใส่ตะไคร้ นี่ค่ะ ทุกอย่าง เอาลงไปโขลกรวมกันทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวลมจะลัดขั้นตอนตรงนี้นะคะ ลัดขั้นตอนการโขลก เพื่อให้เร็วขึ้น แล้วก็จะไปดู การแกงเลยนะคะ เนี่ยค่ะ หลังจากที่ลมโขลกแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ก็คือลมโขลกไม่ละเอียดนะคะ ไม่อยากให้มันละเอียดมาก ลืมบอกนะคะว่าตอนโขลกนี้ใส่กะปิลงไปด้วยเลยค่ะ เนี่ยค่ะ โขลกเสร็จ เดี๋ยวเราก็ไปลงหม้อเลยค่ะ ตั้งหม้อให้เดือดไว้เรียบร้อยแล้ว ตั้งน้ำให้เดือดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอาส่วนที่โขลกใส่ลงไปเลยค่ะ เครื่องแกงลมก็จะโขลกใส่กับ ตัวปลาแห้งลงไปด้วยนะคะ ปลาแห้งนี้ลมก็จะได้มา ลมได้มาจาก ปลาที่ล้างบ่อ ของพ่อกับแม่นะคะ แล้วก็มาตากแดด เนี่ยค่ะ ใส่เครื่องแกงลงไปก็ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ ใส่เห็ดลงไปเลยนะคะ ก็ปรุงเครื่องไปเลยนะคะ ปรุงเครื่องลมก็จะใส่น้ำปลา น้ำปลานิดนึงก่อนค่ะ เพราะว่าตอนที่โขลกพริกแกงอ่ะ ลมใส่เกลือลงไปด้วยนิดนึงตอนโขลกนะคะ ก็น้ำปลาร้านิดนึง ใส่นิดนึงไปก่อนนะคะ เผื่อมันจะเค็ม เพราะว่าตอนที่โขลกพริกแกงก็ใส่กะปิลงไปด้วยแล้ว ใส่ผงนัวลงไปอีกนิดนึงค่ะ แล้วแต่ใครชอบนะคะ บางคนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ผงนัว เสร็จแล้วก็ใส่ผักหวานไปเลยค่ะ ผักหวานเนี่ยลมไม่ได้เด็ดเป็นใบๆนะคะ ลมใส่ก้านอ่อนลงไปด้วย เด็ดเฉพาะก้านแก่ออกนะคะ ส่วนก้านอ่อนเราสามารถเคี้ยวได้ ก็ใส่ไปเลย เดี๋ยวขอชิมรสก่อนนะคะ ขอชิมรสดูก่อนว่ารสจะเป็นยังไง โอเค แต่ว่าเดี๋ยวขอเติมปลาร้าลงไปอีกนิดนึงค่ะ จะได้กลิ่นเข้มข้น เติมปลาร้าลงไปหน่อยนึงนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ไข่มดแดงไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ น่ากินไหม แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงก็แกงง่ายๆเองค่ะ เดี๋ยวขอชิมรสอีกทีนึงนะคะ โอเคค่ะ อร่อยค่ะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลมด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ ฝากคลิปหน้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ